เมนูเช้านี้มาทำอกไก่ย่างเทริยากิผสมรสชาติแบบไทยๆกันค่ะ เริ่มต้นก็สไลด์อกไก่เป็นชิ้นบางๆคลุกด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อย ตามด้วยคลุกด้วยแป้งมันนะคะ แล้วก็นำลงไปจี่ในกระทะที่ใช้น้ำมันงา นี่ก็คือซุปมิโซะเห็ดนาเมโกะค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาเตรียมซอสเทริยากิแบบไทยๆกันค่ะ ใส่กระเทียมบดหนึ่งช้อนชา เหล้าสาเกหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยโชยุหนึ่งช้อนชา น้ำปลาครึ่งช้อนชาใส่ให้พอหอมๆพอค่ะ น้ำตาลอีกหนึ่งช้อนชาค่ะ ผสมคนให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็มาดูเนื้อไก่ของเรานะคะ ที่จี่ทิ้งเอาไว้ก็จะสุกทั้งสองด้านแบบนี้นะคะทำการพลิกด้านมาอีกด้านหนึ่งค่ะ
ให้ ขึ้น
พอไก่ของเราสุกเสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวน้ำซอสที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะคะ ราดลงไปเลย ช่วงนี้ก็อาจจะใช้ไฟเบาหน่อยนะคะเนี่ยหน้าตาไก่ของเราก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นเทริยากิที่มีความรสชาติแบบไทยๆ วันนี้เด็กๆก็กินกับขนมปังค่ะ ตอนเช้าๆก็ต้องรีบจัดจานให้เด็กๆทานกันก่อนค่ะ ส่วนของแม่นะคะก็จะตามมาทีหลังเมนูไก่เทริยากิแบบนี้นะคะ มันทำง่ายมากแล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะแม่อาก็เลยชอบทำในตอนเช้าๆเนี่ยนะคะ ก็มีซุปมิโซะเห็ดนามิโกะแล้วก็กินกับเต้าหู้ญี่ปุ่นคินุแบบนิ่มค่ะเราก็เติมท็อปปิ้งแบบที่เราอยากกินได้เลยเนี่ยนะคะ ก็ใส่ขิงบดลงไปแล้วก็เซอร์บูชิปลาแห้งญี่ปุ่นแล้วก็โรยด้วยต้นหอมนิดหน่อยค่ะอาหารมื้อเช้าเมนูสุขภาพก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีซุปมีเนื้อสัตว์เป็นไก่เทริยากินะคะ แล้วก็มีเต้าหู้ด้วยค่ะ เป็นเมนูมื้อเช้าแบบง่ายๆของคนญี่ปุ่นค่ะ